เรื่องย่อละครน้ำผึ้งขม อี พี เจ็ด ออกอากาศ สี่ พฤศจิกายน การเดินทางที่ควรจะโรแมนติก กลับกลายเป็นทริปเดือดที่เต็มไปด้วยความเข้าใจผิด ความหึงหวง และความลับที่ปวดใจสุดๆ เมื่อปุริมหนีบนุ้ยมาทะเลด้วยแบบไม่ให้ตั้งตัว จนนุ้ยถึงกับไม่พอใจสุดๆ แต่ระหว่างทาง ปุริมก็ดูจะเอาใจจวงจันทร์ออกนอกหน้า โดยไม่แคร์ใจของนุ้ยเลย แถมยังสั่งให้จวงจันทร์หาข้อมูลร้านอาหารริมทะเลสวยๆไว้ให้หมด แต่พอถึงบ้านพักเท่านั้นแหละ เหตุการณ์ชวนอึ้งก็เกิดขึ้นทันที เมื่อพุ่มแม่บ้านเข้าใจผิดว่านุ้ยคือลูกสาวของจวงจันทร์ทำให้ปุริมต้องรีบประกาศกลางบ้านแบบไม่ทันตั้งตัวว่า คุณนุ้ยคือภรรยาของผมเอง ทุกคนถึงกับอุทาน แต่จวงจันทร์ถึงกับหน้าชา เพราะนั่นหมายความว่าเธอไม่มีสิทธิ์ในหัวใจของปุริมอีกต่อไป แต่เรื่องยังไม่จบ พุ่มไม่เชื่อ จนไปถามนายชั้นคนขับรถให้ช่วยยืนยัน ซึ่งนายชั้นก็ตอบเต็มเสียงว่า คุณนุ้ยเป็นภริยาที่ได้รับการรับรองจริงๆ ไม่ใช่แค่ชั่วครั้งชั่วคราว พอได้ยินแบบนั้น ปุริมก็ยิ่งยืนยันสถานะต่อหน้าทุกคน โดยสั่งให้นุ้ยนอนห้องใหญ่กับเขา ส่วนจวงจันทร์ให้นอนห้องเล็กแทน แม้นุ้ยจะเกรงใจและอยากเปลี่ยน แต่ปุริมก็พูดชัดถ้อยชัดคำว่า ก็ฉันต้องนอนกับภรรยาฉันถูกแล้ว จวงจันทร์ถึงกับกำมือแน่นด้วยความเจ็บใจแทบกลั้นอารมณ์ไม่อยู่ แต่ความวุ่นวายยังไม่หมด เมื่อระหว่างที่นุ้ยไปเดินเล่นริมทะเล เธอดันไปคุยกับชาวประมงแปลกหน้าโดยไม่รู้ว่าอีกฝ่ายมีเจตนาร้าย และเกือบตกเป็นเหยื่อ โชคดีที่ปุริมกามมาช่วยไว้ได้ทัน ก่อนจะเกิดการต่อสู้ชุลมุน และนุ้ยถึงขั้นยอมเอาตัวเข้ารับไม้แทนปุริม เหตุการณ์นั้นทำให้ปุริมเริ่มเห็นหัวใจของนุ้ยชัดเจนขึ้นว่า เธอไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา แต่เป็นคนที่รักและห่วงเขาจริงๆ แต่ในขณะที่หัวใจทั้งคู่เริ่มจะใกล้กัน นุ้ยกลับต้องแตกสลายอีกครั้ง เมื่อเธอได้รู้ความจริงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างปูริม กับจวงจันทร์ที่เธอเห็นกับตาเอง น้ำตานุ้ยไหลไม่หยุด ปุริมพยายามอธิบาย และคำสารภาพของปุริม ก็เหมือนมีดที่ตอกย้ำว่า ความรักของเธออาจไม่ใช่ของจริง ทริปทะเลที่ควรจะหวาน กลับกลายเป็นน้ำผึ้งขมของจริง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อ ห้ามพลาดตอนต่อไป ในละครน้ำผึ้งขม ทุกวันจันทร์อังคาร เวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง สาม เอช ดี